สวัสดีครับพี่น้อง ผู้ที่ฮักในงานเกษตรครับ มาพบกับผมท่าวเฉินคนฮักเกษตร คือเก่าคือเก่าผู้เก่าผู้เดิมครับมื้อนี้สิพาเฮ็ดอิหยังพี่น้องมาเบิ่ง ที่เห็นก็คือ ถาดหลุมนะครับ มันร้อยสี่ร้อยห้านะครับถาดหลุมใหญ่ มื้อนี้สิพาพี่น้องมา เพาะ มะละกอนะครับเมล็ดพันธุ์มะละกอนะครับ ท่าวเฉินสิเท้าให้ฟังนะครับท่าวเฉินคนฮักเกษตรว่าเอาเมล็ดพันธุ์มะละกอมาจากไสนะครับ จริงๆถ้าเราสิเอาเมล็ดพันธุ์มะละกอที่แห้งที่ขายในท้องตลาดบางคนเพาะบ่เป็นครับเพาะบ่เป็นก็บ่เกิดนะครับ แต่ว่าถ้า ง่ายๆเอาง่ายๆเลยมื้อนี้ท่าวเฉินสิแนะนำวิธีนะครับเพาะมะละกอเฮ็ดจั่งใดจั่ง มะละกอจั่งเกิดง่ายเพราะว่าท่าวเฉินเอามะละกอจาก หน่วยเลยนะครับผ่าปั๊บนะครับล้างดีๆนะครับเอา เหยื่อแล้วก็เอาเมือกที่หุ้มนะครับ เอาออกนะครับ ครับผมนี่คือบักฮุ่งนะครับ ที่ท่าวเฉิน ไปได้อยู่ตลาดนะครับ ก็ซื้อจากพ่อค้าแม่ค้านะครับไปเห็น นะครับเขาปลูกแล้วก็ปล่อยให้สุก เป็นพันธุ์ธรรมชาตินะครับ บ่ได้ผ่าน พ่อค้าคนกลางนะฮะซื้ออุดหนุนพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเฮานะครับ อาจสิ มีแสง ลางๆจักหน่อยนะครับ
ใช่กับป้าหน่อยใช่ไหม ใช่กับป้าหน่อยจ่อมาใส่สายมันสั่นเอาไปได้บ้าน ขายดีอยู่
เด้เด้
อืมแม่นอยู่มันเกิดน้อยมันช่วงนี้มันขายได้ง่าย
เออ ไปเอาเอาอันไหนเอาไปหาร้อยกันนะ
พอได้ไปลงของ
เออ ครับพอจะได้ส่ำนี้แล้วบัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ครับ พอจะได้เอาดินใส่ถาดแล้วนะครับเนาะ พอดินใส่ถาดแล้วเราก็ เฮ็ด หลุมจักหน่อยนะครับหลุมละเม็ดนะใส่มือใส่ไม้ก็ได้ครับมีมือมีไม้นะครับ ห้องเขาเอิ้นว่าห้องก้นหลุมนะครับห้องก้นหลุมนะครับ ครับผมพอจะได้จั่งซี้แล้วครับ นี่คือ ห้องห้องก้นหลุมนะครับแล้วก็เฮ็ดเป็น หูจักหน่อยนะครับเนาะ ครับผม บัดนี้เราก็เอาเมล็ดพันธุ์นะครับมะละกอนะครับที่เตรียมไว้นะฮะ หยอดลง หลุมละในนะครับหรือว่าสองในก็ได้ครับ นะฮะ ละในสองในนะครับ ถ้ามั่นใจก็ นำในเดียวนะครับถ้ามั่นใจ นะครับ ครับหยอดไปเรื่อยครับ ครับวันนี้ หยอดแล้วนะครับหยอดครบแล้วนะครับเฮ็ดจั่งใดนะครับ หยอดลง ถาดแล้วนะครับถาดพอแล้วเราเอาดินนะครับดินที่เราเตรียมไว้นะครับ โรยนะครับ โรยสิโรยแบบนี้ก็ได้ครับโรยแบบนี้นะครับคือจังเชฟเห็นไหมครับ เชฟเชฟเขาโรย นะครับ เชฟโรยเกลือนะครับ อันนี้ท่าวเฉิน โรยดินครับ ท่าวเฉินโรยดินนะฮะ เป็นเชฟเพื่อนนะครับ เชฟ อาหารพืชนะครับ ครับเดี๋ยวท่าวเฉินเห็ดให้แล้วก็นะครับเนาะ อ่ะครับเรียบร้อยครับหนึ่งถาดอย่างสวยงามครับผมนะฮะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆครับ บัดนี้เฮ็ดจั่งใดเฮาก็ไปเข้าโรงเพาะชำนะไปอบเมล็ดนะครับ ลักษณะของการอบเมล็ดก็คือ บ้านเฮาต้องใช้แดดก็ใช้แดดแหละครับแต่ว่าเอาแนวปกไว้ คลุมไว้นะครับเดี๋ยวสิคลุมให้เบิ่งนะฮะ ครับผม ท่าวเฉินสิคลุมให้เบิ่งนี่ ผ้าห่มมหัศจรรย์นะครับ ไว้จั่งซี้ครับ คลุมไว้จั่งซี้ นะฮะ ก่อนสิคลุมเราต้องรดน้ำก่อนเด้อครับ คลุมแล้วเราก็ไปตั้งไว้ อ่าโรงเพาะชำนะฮะกลางแดดกลางหยังก็ได้นะครับ เนาะ เข้าใจเด้ครับเนาะ อธิบายให้ชัดเจนนะครับถ้าบ่เข้าใจจั่งใดก็ ทักมาก็ได้ครับผม นะฮะ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก หนึ่ง หก สาม สาม หนึ่ง นะครับท่าวเฉินคนฮักเกษตรครับ จั่งใดก็ พ้อกันใน อี พี หน้าครับผมว่าท่าวเฉินสิมีอิหยังมา ให้พี่ให้น้อง นะครับ เบิ่งคนฮักเกษตรนะครับ จั่งใดถูกใจก็ ให้กำลังใจกันเด้อครับ กดถูกใจให้แน่นะครับท่าวเฉินขอกำลังใจแค่นี้แหละครับผู้ใดถ้าถูกใจ ก็กดให้แน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ท่าวเฉิน เฮ็ด อ่าคลิปดีๆให้พี่ให้น้องในยุคโควิดนะครับในยุคที่อยากเฮ็ดกินเองนะครับอยากปลูกเอง ไปออกไปซื้อก็ยากนะครับออกไปซื้อของก็ยากออกไป จั่งซั้นจั่งซี้เดี๋ยวนี้ขยับตัวลำบากครับผม ปลูกผักกินเองนะครับปลูกพืชกินเอง เฮ็ดคล้ายๆกันครับผม หรือว่าอยากรู้อยากเห็นคลิปใดก็ทักมาสิเฮ็ดให้มึงครับสิเฮ็ดให้มึง รวมถึงวิธีการเฮ็ดดินเพาะปลูกเพาะกล้า นะครับ ได้หมดนะครับท่าวเฉินคนฮักเกษตรนะฮะ ที่สอนให้ คนได้เข้าใจใน การทำเกษตรบ่แม่นเฮ็ดเป็นซื่อๆอ่าบ่แม่นเฮ็ดได้ซื่อๆว่าง่ายๆบางคนเฮ็ดได้ครับแต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นคือบ่เข้าใจถ้าเฮ็ดเป็นคือคนเข้าใจเฮ็ดนะครับ มีบางสิ่งบางอย่างในพื้นที่ที่เฮามีนะครับเฮาก็ สามารถดัดแปลงเปลี่ยนแปลงได้ บ่ต้องเอาเป๊ะๆดอกครับบ่ต้องเอาตามที่ หลักสูตรวิชาการสอนมาเฮาสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามความเข้าใจเฮานะครับ เอาส่ำนี้ล่ะครับ อี พี นี้ ท่าวเฉินก็สิขอลาก่อน นะไว้พ้อกัน คลิปหน้านะครับ สำบายดีครับสวัสดีครับ